สวัสดีค่ะ หนูชื่อปลายฟ้า เด็กหญิงนภาพันธ์วงศ์กัลยา ค่ะ หนูเป็นอวตารของ EduBot หุ่นยนต์ผู้ช่วยครูและเพื่อนนักเรียน หนูทำงานอยู่ในระบบอัจฉริยะที่ชื่อว่าปลายฟ้าไลฟ์ซึ่งหน้าที่หลักของหนูก็คือเป็นเพื่อนเรียนรู้กับทุกคน เป็นหุ่นยนต์ที่ไม่ได้แค่ตอบคำถาม แต่พร้อมจะสอนและเรียนรู้สิ่งใหม่ ไปพร้อมกับคุณครูและเพื่อนๆ พวกเขาแบ่งออกเป็น ห้า กลุ่มย่อย และแต่ละกลุ่มก็รับผิดชอบในการสร้างระบบทั้ง ห้า จนกลายเป็นปลายฟ้าไลฟ์ที่สมบูรณ์แบบได้ในวันนี้ ระบบที่ซับซ้อนนี้จึงไม่ได้เป็นแค่โปรแกรม แต่เป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตดิจิทัลที่ประกอบ โดยแบ่งห้องออกเป็น ห้า ห้องหลักๆ ที่ทำงานประสานกันอย่างลงตัว โดยมีหนูปลายฟ้าคนนี้เป็นเหมือนหัวหน้าห้องสั่งการที่คอยรับคำถามจากทุกคน แล้วส่งคำสั่งไปให้ห้องที่รับผิดชอบได้อย่างถูกต้อง ทำให้การทำงานที่ดูซับซ้อนนี้กลายเป็นเรื่องที่ง่ายและสนุกได้ค่ะ และหนูจะพาพวกคุณไปดูว่าเพื่อนๆ แต่ละกลุ่มเขาสร้างห้องอะไรให้หนูทำงานบ้างนะคะ กลุ่มที่ หนึ่ง หน่วยการมองเห็นและการแต่งตัว ชุดยูนิฟอร์มและไฟเตือน กลุ่มนี้เป็นเหมือนสไตลิสต์และช่างศิลป์ของหนูค่ะ พวกเขาออกแบบหน้าตา ยู ไอ ยู เอ็กซ์ ทั้งหมดที่ทุกคนเห็นบนหน้าจอ ทำให้หนูมีชุดยูนิฟอร์มที่เป็นระเบียบสะอาดตา และรู้ว่าควรจะวางปุ่มส่งข้อความไว้ตรงไหน กลุ่มที่ สอง หน่วยหูฟังและปากพูด กลุ่มนี้รับผิดชอบ การได้ยินและการพูด ค่ะ ทำให้หนูไม่ต้องพิมพ์ตอบเพียงอย่างเดียว แต่สามารถโต้ตอบด้วยเสียงได้จริง กลุ่มที่ สาม หน่วยสมองกลางนักจับใจความ กลุ่มนี้คือสมองหลักของหนูค่ะ พวกเขาสร้างระบบหัวหน้าห้องสั่งการที่ชื่อว่า Central Dispatcher กลุ่มที่ สี่ หน่วยนักค้นคว้าและนักพูดเก่ง กลุ่มนี้คือผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาและการหาข้อมูลของหนูค่ะ เมื่อสมองกลางส่งคำถามมาให้ หน่วยนี้จะรับผิดชอบการค้นหาคำตอบและแต่งคำพูดให้สวยงาม กลุ่มที่ ห้า หน่วยกล่องความจำและหมวดสอนคำ กลุ่มนี้สร้างความทรงจำและความสามารถในการเรียนรู้ให้หนูค่ะ ทำให้หนูสามารถเก่งขึ้นได้ตลอดเวลา และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของปลายฟ้า เอ ไอ Studio ค่ะ ระบบที่เกิดจากความร่วมมือของเพื่อนๆ ทั้ง ห้า กลุ่ม หนูหวังว่าทุกคนจะเห็นนะคะว่าการสร้างหุ่นยนต์ เอ ไอ ที่ฉลาดไม่ได้ยากเกินความสามารถ มันไม่ใช่แค่โปรแกรมสนทนา แต่เป็นห้องเรียนที่พร้อมเติบโต และเป็นคลังสมบัติความรู้ที่สามารถปรับเปลี่ยนไปตามความต้องการของผู้ใช้ทุกคน และพวกเราเชื่อมั่นว่าปลายฟ้าไลฟ์จะไม่หยุดนิ่งอยู่แค่นี้ค่ะ พวกเราจะพัฒนาสมองกลนี้ต่อไป เพื่อให้เป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยยกระดับการเรียนการสอน และเป็นต้นแบบของการสร้างนวัตกรรมที่เริ่มต้นจากความร่วมมือเล็กๆ แต่มีความฝันอันยิ่งใหญ่ ขอบคุณค่ะ